ไม่มีแล้วพ่อพ่อมีนมไหม
ไม่มี
ไหนลองจับซิหาเจอไหมนมพ่อพ่ออยู่ไหน
ไม่เจอ
ไม่มีเหรอแล้วมามีมีนมไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไปไหนลูก
ไปดู
เราจะ ไปไหน
ไปดู
ท่าเดิน <laughs> ท่าเดินอะไรของหนูเนี่ย
น้องพี
ไปเจอไปเจอเจ็บ
น้องพีครับ
พี่
น้อง
อุ้ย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 
น้องพีครับ
ไอ้จ๋า
น้องพี
ไอ้จ๋า
อ่ะพี่ช้างพี่ช้างมีนมไหม
ไม่มี
มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีแล้วพ่อพ่อมีนมไหม
ไม่มี
ไหนลองจับซิหาเจอไหมนมพ่อพ่ออยู่ไหน
ไม่เจอ
ไม่มีเหรอแล้วมามีมีนมไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีด้วยเหรอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอา เอาเอา
มี มีแบบ
มามีมีไหม
มี
มี <laughs> มามีมีนมไหม อ๋อเปิดดูเลยเหรอมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
เคย ยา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 ดี ยาพียาไปยาไปพียาบูบู ตัวยายา
มันมีอะไรที่อยากจะพูดออกมาเยอะมากเลยใช่ไหมลูก
Go away, go away, go, mommy go.
มามีเกาะมามีจับน้องไว้ใช่ไหม ทำไมกลัวหล่นล่ะลูก
So, so,
ไม่ใช่มามีแค่มีทำอะไร
go.
น่ามีเกาะโอเค มามีปล่อยได้ไหม ทำไมอะถ้ามามีปล่อยแล้วเป็นยังไงอะลูก มามี
ตัวมา
ตกมาเหรอแล้วจะเป็นยังไงอะลูก
ไม่ได้
จะเจ็บเหรอ
โยโย่
หรอแล้วใครเจ็บลูก
จริงจริง
พี่พีเจ็บเหรอแล้วมามีเจ็บไหม มามีก็เจ็บด้วยเหรอแต่ใครเป็นคนหล่นนะ
บ้าบ้าโย
พ่อพ่อหล่นโหงงไปหมด
โอ้ยโย
ให้พี่ธีรับได้ไหมหล่นลงมา
แล้วเจ็บ
ถ้าอะไรนะครับ
ถ้าเจ็บ
เท้าเจ็บ
เท้าเจ็บเลย
โดนอะไรมาลูก หล่นเหรอ
ใครหล่น
หล่นเจ็บเหรอลูก
ประตูโป๊โป๊หนูนี้ประตู
โป๊ตรงนี้ประตูเลยแล้วยังไงครับ
โป๊ตรงนี้โป๊เลย
แล้วหัวโขกเจ็บไหม
โป๊เลย
ถ้าหัวโขก แล้วนั่นหยิบอะไรออกมาล่ะลูก
ประตู
ทำไมตัวต่อมันมาอยู่ตรงนี้อ่ะ ใครเอามาใส่เนี่ย
ใครล่ะ <laughs> นี่ไงหลักฐานอยู่
ตัวมา ตัวมา อีแจ้ง
แต่มีขึ้นไปยกเทียนตั้งดีกว่ามันมีกลัวเทียนงอ
หัว เบียว
ไปด้วยกันไงไปไหม
ไป
ไปกับมามีไหม
มามิ ไปมือมามือ
ไปไหนลูก
ไปจู
เราจับ ไปไหน
ไปจู
ท่าเดิน ท่าเดินอะไรของหนูเนี่ย ไหนพี่ธีพี่ธีเดินมาตรงนี้สิพี่ธี
กลับมาหนู
กลัวป้านุชเหรอ ไหนไหนไหนพาพ่อไปดูดิป้านุชทำอะไรเหรอมา โอ้ป้านุช วิ วิ
กลัวไหม ตกลงกลัวไหม
กลัว
กลัวป่ะ
ไม่กลัว
ไม่กลัว
กลัวไหม
นี่คนนี้ใคร
กลัวเหรอ กลัวป้านุชทำไมอ่ะ
No no no.
กลัวทำไม
ไปไหน
ไหนใครกลัวป้านุช
I do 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 do.
น้องพีทำไมทำไมถึงกลัวนู่นกลัวเนี่ยหรอ
กลัวใคร
เออทำไมคิด
Do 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 no no no.
จูจูไม่ได้จูจูเอาตอนนอนอย่างเดียว
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
เออเราไม่นอนเราไม่ต้องเอาจูจูสิ
อ๋อจับได้แล้วเว้ย
ไม่เอาไม่เอา บ๊ายบาย
อุ้ยขังดีกว่า
พี่มา
ไปก่อนนะ
อุ้ยขังเลย
ไปจับเปลี่ยนผ้า
พี่มาเถอะไปกันเถอะ
หนี
ไปกับนี้เหรอ ไปจูงมือได้ เราจะไปทำอะไรรู้เหรอ เราจะไปเอาเทียนตั้งใช่ไหม พิธีซิดดาวลงลูกเร็วกราบพระทำยังไงอ่ะน้องพี่กราบ ที่แบบนี้สอนไงนั่งอย่างนี้นั่งลงมา ใช่ครับกราบเร็วกราบ กราบสามครั้งกราบสามครั้งสอง
ไอ้ ทำบ้าง
ไหนพี่พี่ทีกราบพระสิลูก พี่ทีไหนกราบพระสิ กราบหนึ่งครั้งอ่ะกราบลงไปครับ อ่ะขึ้นมาอีกกราบครั้งที่สอง กราบครั้งที่สาม
อืม อืม
กราบครั้งที่สามเร็วพี่ตีนี่อ่ะน้องพี่แบบนี้สอนให้นะน้องพี่ทำอย่างนี้ กราบครั้งที่หนึ่งก้มหัวก้มหัวด้วยลูก กราบครั้งที่สองก้มหัว กราบครั้งที่สาม
อะไร
ทุจ้า
เดี๋ยว ทำไม